นะครับวันนี้มีใส่บาตรสองรอบทุกท่านอาจจะสงสัยนะฮะเห็นเรื่องนี้ระลังกันอยู่นะครับก็กราบเรียนนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มาร่วม ในงานประเพณีสงกรานต์ถือว่าปีนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ทางเทศบาลเมืองนครพนมทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับการจังหวัดนครพนมนะได้จัดพิธีในวันนี้ขึ้นนะเพื่อ ให้พี่น้องข้าราชการตลอดจนพ่อค้าประชาชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับได้ร่วมทำบุญใส่บาตร นะครับก่อนที่จะมีพิธีทางสงฆ์แล้วก็จะมีตักบาตรใส่บาตรข้าวเหนียวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กราบเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบตอนนี้เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถือว่าท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ทำบุญใส่บาตรอาหารแห้งนะครับหลังจากนั้น ก็จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ทำพิธีทางสงฆ์ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรียนเชิญนะครับท่านที่นำอาหารแห้งมานะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับหลังจากที่ท่านใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กราบเรียนเชิญยังเป็นพระพิธีนะครับตรงกองบริการ นะฮะสำหรับข้าวเหนียวที่ท่านเตรียมมานะครับหรืออาหารนะครับ ก็จะให้ท่านได้ใส่บาตรอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นการใส่บาตรสองรอบรอบแรกเป็นการใส่บาตรอาหารแห้งก่อน นะครับก่อนที่จะมีทางสงฆ์พิธีทางสงฆ์นะครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับ นะครับท่านนายกเหล่ากาชาด นะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับ พร้อมท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะฮะกำลังใส่บาตรอาหารแห้ง นะครับถือว่าเป็นการใส่บาตรในรอบแรก หลังจากนั้นก็จะเป็นประกอบพิธีทางศาสนา นะเสร็จแล้ว ก็จะกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระภิกษุสามเณร ออกรับบิณฑบาตอีกครั้งหนึ่ง เป็นข้าวเหนียวนะครับกับอาหารที่ทุกท่านเตรียมมา หลังจากที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดอ่านประกาศสงกรานต์และก็กล่าวอวยพร ในโอกาสวันสงกรานต์ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย นะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองนครพนมทางจังหวัดนครพนมเองได้จัดให้มีทุกๆปีนะแต่ปีนี้ที่จะแปลกตาขึ้นมานะครับก็คือรถบุพาชาติเป็นขบวนรถบุพาชาติที่อัญเชิญนะครับองค์พระที่หัวเทียม นะครับพระทองพระแสงนะครับที่จะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ส่งน้ำ นะครับรถทั้งสามคันนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้ ก็จะเข้าร่วมในขบวนแห่ใน แสงพระทองอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะอยู่ในขบวนแห่ ในตอนบ่ายนะครับที่จะเปิดโอกาสให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาชมอยู่ข้างทางนะครับบริเวณริมถนนได้มีโอกาสที่จะได้ส่งพระ สำหรับเส้นทางนะครับสำหรับเส้นทางก่อนที่เข้าสู่พิธีทางศาสนาขออนุญาตประจำพันธ์นิดเดียวนะครับ
ครับต่อไปขอเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ตั้งใจไหว้พระรับศีลครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ